วัดทุ่งเศรษฐีครับ วัดนี้สวยครับ วัดนี้ชื่อวัดทุ่งเศรษฐีครับ ก็ริมริม ริมริมบึงทุ่งกะโล่ก็จะมีการปั้น ปั้นปูนปั้นนะฮะปูนปั้น ลุงครับเก็บไปทำอะไรครับ
เอาไปให้หมู
อ๋อ <laughs> หมูทานได้เหรอครับ
อ่า
สับไหม
สับซอยเกี่ยวแล้วผสมมา ลำกา
อ๋อใส่ลำใส่หัวอาหารหน่อยนึง อ๋อครับลุงมาเก็บประจำเหรอครับ
อ่ามัน จำนะ
ผมไม่ใช่คนที่นี่หรอกผมก็เคยเห็นเขาว่าเขามาเคยขุดลอกบึง ก็จะมาถ่ายภาพ
ต้องชวนคุยซะหน่อยนะครับ <laughs> ดูท่าทางลุงใจดี แล้วเราก็ไม่ใช่คนแถวนี้
เกือบจะถึงพิโลกครับ เคยมาเที่ยว เขาเรียกสวนสัตว์หรืออะไรเนี่ยตั้งเนี่ยเลยไปหน่อยก็จะถึงนะครับ ไออะไรนะไล่ภาพตะวันหรืออะไรนี่แหละ ครับ แล้วก็เคยรถยางรั่วเข้าไปในหมู่บ้านไปป่าก็เลย เมื่อก่อนจะมีซากรถอยู่ตรงนี้คันนึงอะครับ ตรงพระศิวลีเนี่ย ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> อู้สวยครับมาดู เลี้ยงวัวไว้รอบบึงเลยเนาะ ของผมก็มีฮะบึงช่ออันนั้นก็ไปเลี้ยงควายครับ รอบบึงเหมือนกันฮะ แต่ว่าที่โล่งๆแบบป่าหญ้าอย่างเงี้ยไม่มี ต้องไปต้อนต้อนให้ไปกินหญ้า ป่าป่าสะเดาอะครับ แต่ที่นี่โอ้โห <laughs> เขาทำที่ริมริมบึงอะ เอาไว้แบบ โอ้เหมาะเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์มากเลย ลุงครับแล้วที่ฝั่งนู้นเป็นที่ราบๆเรียบๆกว้างเลยใช่ไหม
อ่า
ไม่มีนามีไร่
มันก็มีมีอยู่
อ๋อมองอย่างนี้เหมือนป่าน้ำเนาะ
อืม
ครับ
เป็นขอบขอบรอบๆเป็นน้ำหมดแหละ
อ๋อ ว่าแล้วเข้าไปอีกไม่เท่าไหร่ก็จะเขตเมืองแล้วเนาะ
อ่าเขตเมืองเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ ตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏนะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อเป็นวิทยาเขตมหาลัยราชภัฏ
อ่า
อ๋อครับครับ เดี๋ยวไปแล้วครับคุณลุงขอบคุณครับ <laughs> เมื่อกี้นี้เห็น พี่ตะเข้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาดูพี่เต่าฮะอันนี้ถ่ายหลัง ด้านหลังของพี่เต่าฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าครับพี่เต่าเราฮะ พระอาจารย์ที่นี่ก็มีฝีมือนะครับโอ้โห ปั้นเต่าก็เหมือนเต่าครับ น่ารักเชียวครับ <laughs> อันนี้ทุ่งกะโล่นะฮะบึงทุ่งกะโล่อันนี้อันนี้ก็เป็นศาลา นั่นก็จะเป็นป้ายวัดฮะ ก็จะ มีปลาช่อนมีปลาช่อน ปลาช่อนยิ้มแป้นเลยฮะปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนยิ้มหวานเลยนะครับ <laughs> บึงนี้สวยสวยสวยมากๆครับ นี่ผักตบชวาครับโอ้โห เขียวครึ้มเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องปลาช่อนนะฮะน้องปลาช่อน ดูหน้าน้องปลาช่อนเต็มๆฮะ แกก็จะยิ้มหวานเลยนะฮะ เนี่ยนะ น้องปลาช่อนยิ้มหวานเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นหูนะฮะหู <laughs> คีบหูฮะอะไรอะไรอะไรก็จะเป็นหางครับ <laughs>